ในตอนที่เริ่มต้นสตรีมเราก็สตรีมไปวันๆเกมเดิมๆพอถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าสตรีมวันนี้ เมื่อวานหรือว่าเดือนที่แล้ว มันไม่ต่างกันเลยจนกระทั่งเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วค่ะเราไปเห็นบทสัมภาษณ์อันนึงนะคะของแฮร์ริสค่ะเขาสัมภาษณ์ลัดวิกซึ่งตอนนั้นอะลัดวิกถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็โตเร็วมากมันมีช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ค่ะที่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเปิดโลกเราเลยก็คือ ลัดวิกเขาบอกว่าเขาวางแผนค่ะเขาเขียนสคริปต์ในทุกๆสตรีมเขาให้ความสำคัญนะคะมากกว่าตอนสตรีมซะอีกในนะเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น ความรู้ใหม่ดีกว่าคือตอนนั้นเรายังเข้าใจว่าการไลฟ์นะคะก็คือ มันก็คือไลฟ์มันก็คือสดอะมันก็ด้นสดไปตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆเราอยากจะคุยอะไรเราพูดอะไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นนะคะ gameplay เป็นยังไงแล้วก็คนดูค่ะเป็นยังไงคุยกันเรื่องอะไรบ้างแต่จริงๆปัจจุบันนี้เรื่องของการเขียนสคริปต์การวางแผนของสตรีมอะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ละค่ะหลายๆคนก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าเขาก็ใช้เทคนิคนี้เนี่ยแหละ ไม่ว่าคุณจะไลฟ์สดทำคลิปลง YouTube คลิปสั้นคลิปยาวมันก็คือการทำคอนเทนต์การวางแผนล่วงหน้าช่วยให้เราทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นน่าสนใจมากขึ้นรวมถึงการไลฟ์สตรีมด้วยแต่การไลฟ์สตรีมเนี่ยส่วนมากคือเขาไม่ได้เขียนละเอียดเหมือนเป็นแบบสคริปต์บทละครนะคะเขาก็จะเขียนเป็น bullet ค่ะเขาก็จะวางแผนเอาไว้ว่าวันนี้ไลฟ์นะคะเขาจะคุยเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องอะไรบ้างอย่างน้อยเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสตรีมเมอร์ตัวเล็กๆนะอย่างน้อยเราก็จะได้เตรียมหัวข้อเอาไว้ก่อนค่ะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรมีคนดูไม่มีคนดูคนดูไม่ชวนคุยเราก็คุยของเราเองค่ะเตรียม material เตรียมเรื่องราวที่จะคุยและถ้าเรื่องที่เราเตรียมนะคะตรงกับเรื่องที่คนดูสนใจเขาอยากจะเมาส์พอดีอ่ะยาวค่ะและสำหรับช่องใหญ่ช่องที่เขามีประสบการณ์การวางแผนล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้เขามั่นใจได้ว่าในไลฟ์เนี้ยจะมีคอนเทนต์ที่เขาสามารถตัดไปลง YouTube นำไปทำคลิปสั้นได้แน่นอนลงแรงทีเดียวได้ทั้งไลฟ์สตรีม YouTube คลิปสั้นก็เป็น content creator เนอะถ้าเราสามารถทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจได้ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ถ้าเราจะเป็นสตรีมเมอร์เราอยากสตรีมเกมอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอการสตรีมเกมมันมีข้อจำกัดค่ะคือในช่วงที่ตอนเกมออกมาใหม่ๆมี patch ใหม่มีอัปเดตใหม่ช่วงนั้นน่ะคนก็จะเยอะเป็นพิเศษส่วนมากแล้วเนี่ยจะไม่เกินเดือนหนึ่งสำหรับยอดคนดูที่เยอะขึ้นนะคะในเกมนั้นๆแล้วมันก็จะลดลงคนก็จะเริ่มไปดูเกมอื่นหรือไปดูคอนเทนต์รูปแบบอื่นสำหรับช่องที่เขาต้องการที่จะ maintain นะคะคนดูให้พยายามให้มันสม่ำเสมอเนี่ยเขาก็จะต้องหาคอนเทนต์มา feed ช่องตัวเองนะคะมา feed ไลฟ์ของตัวเองเรื่อยๆอย่างเช่นถ้าคุณเป็นสตรีมเมอร์นะคะเป็นเกมสตรีมเมอร์ถ้าตอนที่เวลามีเกมใหม่ patch ใหม่อัปเดตใหม่ หลายช่องเขาก็จะสรุป patch note ค่ะ อันเนี้ยคนดูจะสนใจเยอะ อย่างน้อยก็นุชคนหนึ่งแหละที่ขี้เกียจอ่าน patch note สำหรับสตรีมเมอร์หลายช่องเลยนะนุชรู้สึกว่าเขาทำคอนเทนต์ในส่วนของการสรุป patch note ได้ดีค่ะ คือมันน่าสนใจแล้วมันก็ได้อะไรมากกว่าเราอ่านเองเยอะค่ะ เพราะมันจะมีในเรื่องของคำวิจารณ์ compare คำอวยหรือด่า จะบอกว่าคนดูชอบดูนะ การวิจารณ์เกมนะคะ ที่ดูมีเหตุมีผล ซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโปรเกมเมอร์ก็ได้ เพราะในไลฟ์นุชอะก็เคยมีคนดู request เหมือนกันนะว่าอยากให้นุชทำคลิปเนี่ยรีวิวเกมแบบที่นุชเป็นเนี่ยในมุมมองของ casual gamer แต่ที่นุชไม่ทำนะคะ เพราะว่านุชไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ คือนุชไม่มั่นใจว่าคนดูจะได้ประโยชน์อะไร จากเราโหพูดซะยาวเลยเรื่อง patch note เนาะหรือบางช่องนะคะ เขาก็จะไม่ได้ทำสคริปต์เป็นละเอียด แต่มันจะเป็นเชิงวางแผนแบบเป็น routine มากกว่า อย่างเช่นว่า เปิดไลฟ์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะบ่นนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยเปื่อยอัปเดตชีวิตสักประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วก็เข้าไปหาเทรนด์ใน Twitter มาชวนคนดูคุย หรือบางคนก็จะเข้าไป Reddit ค่ะว่ามีประเด็นฮอตมีหัวข้อไหนน่าสนใจบ้าง ก็เอามาเมาท์มอยกัน ถ้าสำหรับเมืองไทยก็น่าจะเป็นในเรื่องของดราม่าค่ะ โหนกระแสประเด็นวันนี้ เรื่องชาวบ้านน่าสนใจเสมอ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เป็นที่นิยมเป็นประเด็นฮอตมาประมาณปี 2 ปีแล้วก็คือในเรื่องของการเมือง ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะคะ ทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องของการเมืองนะคะ แล้วสามารถหยิบโยงยกประเด็นเอามาพูดคุยได้น่าสนใจ ก็มีคนดูที่ชอบฟังคอนเทนต์แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนุชอะถึงแม้ว่าการเตรียมตัวการเตรียมสคริปต์ก่อนสตรีมเนี่ยนุชจะยังทำได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ แต่สำหรับประโยชน์ที่นุชได้นะคะ เวลาที่เราคุยเรื่องอะไรเนี่ย คือนุชชอบออกทะเลไง คนดูเปลี่ยนเรื่องคุยเราก็ไหลไปตามคนดู แล้วก็มักจะกลับมาที่คอนเทนต์เดิมไม่ได้เพราะลืม คือการที่มี bullet มีหัวข้อหรือเตรียมคอนเทนต์เอาไว้นะคะ มี reference เอาไว้เนี่ย มันก็จะช่วยให้นุชกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ มาคุยในเรื่องเดิมได้ จบประเด็นได้ในไลฟ์สตรีมค่ะ การเตรียมตัวการเตรียมสคริปต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ มันไม่ได้มีกฎตายตัวนะว่า เราจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง คือบางทีเราอาจจะไม่ต้องจดโน้ตไม่ต้องจดสคริปต์ค่ะ แต่ว่าเรามีในหัวว่า 1 2 3 4 ไลฟ์สตรีมวันนี้เราจะดำเนินรายการยังไง